เคารพศีลห้า เพราะได้จับห้าเล็บพญามังกร โลกยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งเป็นโลกวัตถุนิยม อาจชักนำลูกหลานคนไทยให้ลืมคุณธรรมความดี โดยเฉพาะศีลห้า ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตที่สำคัญตามหลักพระพุทธศาสนา หลวงพ่ออธิษฐานจิตนำพาผู้มีศรัทธา สร้างพญามังกรตะกายฟ้า เป็นสื่อสัญลักษณ์แห่งความภาคเพียรพยายามไปสู่ความสำเร็จ ดังที่จิตมุ่งหวัง คือพญามังกรคาบแก้ว โดยมีห้าเล็บมังกร เป็นรากฐานสำคัญ คือศีลทั้งห้าข้อดังนี้ จับเล็บมังกรเล็บที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่า เบียดเบียน ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน อานิสงส์จะมีร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว เทวดาคุ้มครองรักษา จับเล็บมังกรเล็บที่สอง เว้นจากการลักขโมยสิ่งของผู้อื่น อานิสงส์จะเป็นที่เคารพเชื่อถือของผู้อื่น เป็นผู้มั่งมีในวันหน้า จับเล็บมังกรเล็บที่สาม เว้นจากการแย่งชิงสามีภรรยาผู้อื่น และไม่นอกใจสามีภรรยาของตนเอง อานิสงส์จะมีครอบครัวที่อบอุ่น รักสามัคคีต่อกัน จับเล็บมังกรเล็บที่สี่ เว้นจากการพูดโกหก ส่อเสียด เพ้อเจ้อ ยุยงให้คนทะเลาะกัน อานิสงส์จะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เชื่อถือ เจรจาสิ่งใดจะสำเร็จ จับเล็บมังกรเล็บที่ห้า เว้นจากการดื่มสุรายาเมายาเสพติดทุกชนิด อานิสงส์จะมีสติปัญญา ความจำดี เป็นที่เคารพนับถือของทุกคน สื่อธรรมะมังกรห้าเล็บ วัดสามพรานพุทโธภาวนา เป็นที่เลื่องลือ สอนลูกหลานคนไทย ให้กลับมามีศีลมีธรรม ลูกหลานเคารพศีลห้า และจดจำศีลธรรมได้แม่นยำ เมื่อภาวนาระลึกถึงห้าเล็บมังกร ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่มีวันหลุดร่วงหรือตกต่ำพญามังกรเป็นสัญลักษณ์ประจำองค์ฮ่องเต้หรือองค์จักรพรรดิของชาวจีน ผู้ใดได้จับเล็บมังกรจะมีอำนาจวาสนาสามารถจับเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาไว้ประจำตัวได้ ขอเชิญทุกท่านมากราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดสามพรานพุทโธภาวนาจังหวัดนครปฐม นำพาลูกหลานมาสัมผัสรับบารมีศีลห้าจากห้าเล็บมังกร ท่านจะมีรากฐานชีวิตที่มั่นคง อยู่เย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
มังกรห้าเล็บถือมันมีความสำคัญยึดมั่นสุขโข มังกรห้าเล็บพุทโธ เหมือนมีสินโชสินห้าครองกายใครสัมผัสรู้ชัดสบายดังผู้มีศีลองค์อินแนบกายเงินทองหลั่งไหล อุดมสมบูรณ์มีเสน่ห์มันคงถาวรห้าเล็บมังกรใครจับมีบุญ นิ้วมังกรห้าเล็บยิ่งใหญ่ดุจความเกรียงไกรของเตใหญ่โต ดังเกศานักขาโลมาอีกทั้งทันตาทันตาตะโจ มังกรห้าเล็บตระงานครอบพูนวิญญาณจากต่ำไปสูงตะกายฝากฟ้าเพื่อพดุง ให้คนหมายมุ่ง มันทำความดี ดังจับศีลสมาธิฤทธี จับสิ่งใดมั่นใจชีวิตได้บุญบารมีอำนาจยิ่งใหญ่สัมผัสศีลห้าห้าเล็บมังกรถึงฟ้าทาวรนิพพานสบายนิ้วมังกรห้าเล็บยิ่งใหญ่ดุจความเกรียงไกร ห้องเตใหญ่โต ดังเกศานักขาโลมาอีกทั้งทันตาทันตาตะโช มังกรห้าเล็บตระงานครอบพูนวิญญาณจากต่ำไปสูงตะกายฝากฟ้าเพื่อพดุง ให้คนหมายมุ่งมันทำความดี ดังจับศีลสมาธิฤทธี จับสิ่งใดมั่นใจชีวิตได้บุญบารมีอำนาจยิ่งใหญ่สัมผัสศีลห้าห้าเล็บมังกรถึงฟ้าทาวรนิพพานสบายนิ้วมังกรห้าเล็บยิ่งใหญ่ดุจความเกรียงไกรห้องเตใหญ่โต ดังเกศานักขาโลมาอีกทั้งทันตาทันตาตะโจ